พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย หลายวันแล้วที่ ทุกคนไม่ได้เห็นพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่สบายดีนะ พ่อใหญ่ หน้ามีรอยแผล น่าจะมีการทะเลาะกันกับคนนี้นะคะ ฟักทอง เห็นมีขู่ๆกันอยู่ ฟักทองก็ห่วงบ้าน แต่พ่อใหญ่น่าจะไม่สู้ หรืออาจจะสู้นิดหน่อย และทำให้พ่อใหญ่หน้ามีรอยแผลนะคะ พ่อใหญ่เอ้ย คือตรงนี้เขาฟักทองกับแตงร้านเนี่ยเขาเป็นเจ้าถิ่นของห้องนี้ ทีนี้จะย้ายพ่อใหญ่ไปอยู่ห้องกับสาวๆเนี่ยก็คงไม่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่เขาเป็นริวก็ต้องให้อยู่ห้องนี้ ถ้าจะให้ไปอยู่คนเดียวก็สงสารเขา ตรงนี้เขาก็มีนานๆ รู้สึกจะได้ยินสักทีหนึ่งนะคะ ก็น่าจะเป็นครั้งนั้นแหละ แล้วก็ไม่มีอีกนะคะ พ่อใหญ่ กินข้าวได้ แตงร้าน ดูแลพ่อใหญ่ด้วยนะลูก รู้ไหม แตงร้านต้องดูแลพ่อใหญ่นะ คอยห้ามไม่ให้ฟักทองทำพ่อใหญ่นะลูก รู้ไหม รู้ไหมลูก ต้องคอยดูแลพ่อใหญ่ด้วย เราเป็นคนกลาง ต้องดูแลเขา สงสารพ่อใหญ่นะลูก รู้ไหม บางทีแม่ก็มาไม่ทัน แต่ก็ไม่บ่อยนะคะ นานๆจะมีสักทีนะ อย่างนี้แหละแมวอยู่ด้วยกัน หลายๆตัวเงี้ยเขาก็ทะเลาะกันมีบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรงมากมาย พ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทนได้ใช่ไหม ทนได้ใช่ไหมลูก โอ้ยดูหน้าชิเนี่ย ทนได้ใช่ไหม ฮะ อ๋อ ทนได้แม่ ทนได้ แค่น้องหยอกๆเฉยๆแม่ โอ้ย หน้ามีรอยแผลเลยลูก น้องหยอกๆเฉยๆเนาะ เนี่ย พอแม่มาคุยกับพ่อใหญ่ห้องนี้ ห้องทางโน้นก็มีทะเลาะกันอีกแล้ว คือพอได้ยินเสียงแม่นะก็จะได้ทำตัวเป็นเจ้าถิ่นกัน นี่พ่อใหญ่คอพองแล้วนะคอเริ่มสวยละ พ่อใหญ่ทนได้นะ ไม่มีอะไรมากนะลูกเนาะใช่ไหม บอกพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูครับ ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ไหวครับ ไอ้อ้วนมันอาจจะห่วงบ้าง ห่วงบ้านนะคะห่วงบ้านของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาอยู่เกินเขาเขารักกันกับแตงร้านสองคนเขาอะ อยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็รักกันเองแหละนะลูกนะเพราะว่าพ่อใหญ่เขาไม่สู้พ่อใหญ่เขาทำหมันแล้วเขาไม่สู้ เขาไม่สู้น้อง พ่อใหญ่ไม่สู้น้องใช่ไหม เห็นหน้าแล้วก็สงสาร คอเริ่มพองแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะเริ่มพองแล้ว เขาจะต้องเป็นแมวสิงโตแน่ๆเลยพ่อใหญ่อะ จะต้องเป็นแมวสิงโตใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยหาวอ้าปากกว้างเลย ยากินก็หมดแล้วเนาะ ฟักทองอย่าเกเรนะลูกรู้ไหม อย่าเกเรพ่อใหญ่อย่าทำพ่อใหญ่นะลูกสงสารพ่อใหญ่นะ เราอ่ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าพ่อใหญ่ เดี๋ยวถ้าเกิดพ่อใหญ่เอาจริงนี่เราสู้ไม่ได้นะจะบอกให้ แต่พ่อใหญ่ไม่อยากลงมือเอาจริงเฉยๆนะรู้ไหม รู้ไหมลูกอยู่ด้วยกันรักกัน เนี่ยแตงร้านคอยเป็นกรรมการนะ รู้ไหม เขาตัวใหญ่มากเลยนะ ฟักทองนี่ตัวแน่นตัวหนักมากเลยน้ำหนัก6 กิโลกว่านะคะ ฟักทองอะ น้ำหนักเขาเยอะ ถือว่าตัวเองหล่อเหรออะ ถือว่าตัวเองหล่อ จะคำใครก็ได้ใช่ไหม ไม่ได้นะลูกรู้ไหม รู้ไหม ไม่ได้นะ รู้ไหม ห้ามทำพ่อใหญ่เด็ดขาดนะ จำไว้นะ อยากเอามือไปจับคางพ่อใหญ่นะคะแต่ถ้ามือแม่เกียงเข้าไปปุ๊บเมื่อไหร่นี่พ่อใหญ่จะลุกหนีทันทีเราจะไม่ได้ภาพสวยๆ เวลาแม่เกียงถ่ายคลิป ลูกๆเนี่ย แม่เกียงใช้ซูมเอาแล้วก็นั่งห่างๆเขานิดนึง ไม่งั้นเขาจะลุกหนีเราจะไม่ได้ภาพที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ ไหน ตาเป็นไง ตาเป็นไงมั่งฮะ โอ้มานั่งใกล้ แตงร้านมานั่งใกล้มานั่งเฝ้าพ่อใหญ่นั่งเฝ้ากัน3คนเลยดูน่ารักมากเลยนี่นี่นี่ นั่งด้วยกัน นี่ เขาคงจะเป็นบางอารมณ์นะคะที่เขาต้องทะเลาะกันนะ น่าจะเป็น อารมณ์ที่ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ ก็เลยเกิด มีปากมีเสียงกันทะเลาะกัน อาจจะโดนตบไป พ่อใหญ่อาจจะหลบไม่ทัน ใช่ไหมฟักทองใช่ไหม เพราะแตงร้านเนี่ยไม่ทำพ่อใหญ่นะคะคนทำคือฟักทองเพราะมาเกียงเห็นอยู่ว่าเป็นฟักทองทำ ไปละ ฝั่งนั้นก็เรียกแม่ อยู่ด้วยกันรักกันนะลูกหนูต้องดูแลพ่อใหญ่นะเฝ้าพ่อใหญ่นะ อย่าให้ใครทำร้ายพ่อใหญ่นะลูกนะ พ่อใหญ่ไม่สู้ใครแล้วนะ รู้ไหม ต้องคอยปกป้องพ่อใหญ่นะลูก แตงร้านต้องเฝ้าพ่อใหญ่แบบนี้นะปกป้องพ่อใหญ่ไว้นะลูกนะ แตงร้านต้องเป็นคนเก่ง ปกป้องพ่อใหญ่ไว้คุยกัน น่าเอ็นดูมากๆเลย คือนั่งมองหน้ากัน โอ้ยสงสารแท้ลูกเอ้ย แมวเอ้ยแมว ปังปังคนสวย ปังปังเห็นไหมเนี่ยแม่เรียกก็มาเห็นไหมเนี่ยจะถ่ายภาพสวยๆก็มาละ ปังปังลุกข้าวหลามแทนที่เลยนะคะ มาแทนที่ปังปังเลย ปังปังลูกมาหาแม่ ข้าวหลาม ดูใหญ่ใหญ่คนนู้น ฝั่งนู้นนะคะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมใหญ่ตัวแสบของเราเห็นไหม จะปีนมา จะมาหาแม่อยู่ฝั่งนี้ไม่มาลูกไม่มาเดี๋ยวแม่ไปหา เดี๋ยวแม่ไปหาลูก อยู่ตรงนั้นแหละ ยายไข่หวาน เดี๋ยวแม่ไปหา โอ้ยตัวแค่นั้นทำเป็นเก่ง ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวแม่ไปหาฝั่งโน้นนะ